คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาทีกับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม 45 นาที กับทางช่อง LONG-PEN-YING ของผมอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก ประจำวันที่ 14 มีนาคม 2565 ซึ่งผมเองก็จะนำบทวิเคราะห์นี้ให้ไว้ในกลุ่ม VIP 45 นาทีอีกเช่นเคย ท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่ม VIP 40 นาทีเพื่อรับทัศนฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก เอาไว้ลงทุนก่อนใคร ก็ลองแอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ที่ไลน์แอด @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ในกลุ่ม VIP เนี่ยนอกจากฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกจากผมแล้วนะครับ ก็ยังมีของแอดมินกลุ่ม 45 นาที แล้วก็ทีมงานเสือท่านอื่นๆอีกมากมายนะครับ อย่าลืมครับสนใจอยากรับทัศนฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก เอาไว้ลงทุนก่อนใคร แอดไลน์ไปเลยครับที่ไลน์แอด @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ครับและฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเสือฮอตในวันนี้ก็จัดมาให้สมาชิกผู้ติดตามอีก 4 คู่อีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอสรุปผลฟุตบอล VIP ของผมเมื่อวานนะครับ ฮัมบูร์กนะครับเยาวชนนะครับ ยิงครึ่งหลังเม็ดเดียวนะครับ ก็ถือว่าผมแพ้นะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ถึงแม้จะไม่เปิด ก็ตามทีนะครับ ส่วนคู่ 2 ก็ไม่เปิดนะครับ เมื่อวานไม่รู้เป็นอะไรครับ ฟุตบอลเยอรมันลีกท้องถิ่นไม่เปิดกันหลายคู่นะครับ แต่นะครับนะคู่ 3 คู่ 4 ของผมนะครับ ถือว่ายิงครึ่งแรกนะครับ แล้วก็ได้ราคาด้วยนะครับ ก็น่าจะพอทำกำไรให้กับสมาชิกผู้ติดตามกันไปนะครับ วันนี้ครับก็มาเริ่มกันใหม่ครับผมจัดให้ 4 คู่มีคู่ไหนบ้างครับ ไปดูกันครับ คู่แรกครับ อังกฤษU23 นะครับเตะ เวลา1 ทุ่มคู่ของสวอนซีซิตี้U23 พบกับควีนพาร์คเรนเจอร์ คู่ 2 ครับ อิตาลียุทธลีกเยาวชนเตะเวลา3 ทุ่มซามโดเรียเยาวชนพบกับโตริโนเยาวชน คู่ที่ 3 ครับฮอลแลนด์จูปิแลลีกเตะเวลาตี 2 FC ไอโฮเฟนพบกับADO เดนฮาร์กและคู่ VIP ของผมที่จะวิเคราะห์ในวันนี้นะครับศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเตะเวลาตี 2:45 ลาซิโอพบกับ AC เวนิส มาเริ่มวิเคราะห์กันที่ฟอร์มของลาซิโอเจ้าบ้าน 5 นัดหลังสุดกันเลยนะครับลาซิโอ 5 นัดหลังสุด ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 4 จาก 5 เกมคิดเป็น 80% จบสูงเต็ม 2.5 4 จาก 5 เกมคิดเป็น 80% และจบ 2 ประตูขึ้นไป 5 จาก 5 เกมคิดเป็น 100% นะครับลาซิโอนะครับนัดล่าสุดแข่งฟุตบอลรายการกันโชซีเรียอิตาลีแข่งเมื่อวันที่ 6 เดือน 3 2022 บุกไปเยือนกายาลีนะครับก็บุกไปชนะด้วยสกอร์ 3-0 ส่วนผลงานของฝั่งทีมเยือนอย่าง AC เวนิส 5 นัดหลังสุด ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 3 จาก 5 เกมคิดเป็น 60% จบสูงเต็ม 2.5 3 จาก 5 เกมคิดเป็น 60% และจบ 2 ประตูขึ้นไป 5 จาก 5 เกมคิดเป็น 100% ผลงานของ AC เวนิส นัดล่าสุดนะครับเล่นฟุตบอลรายการกันโชซีเรียอิตาลีนะครับแข่งเมื่อวันที่ 6 เดือน 3 2022 AC เวนิสได้เล่นในบ้านเปิดบ้านพ่ายกับซัสโซโลมาด้วยสกอร์ 1-4 ต่อไปครับไปเช็คฟอร์มโดยภาพรวม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันเลยนะครับลาซิโอชนะอยู่ที่ 20% เสมอ 40% และแพ้ไป 40% ส่วน AC เวนิส ชนะอยู่ที่ 20% เสมอ 20% และแพ้ไป 60% นะครับ ฟอร์มตรงนี้ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันมากๆนะครับมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 20% ทั้ง 2 ทีม โดย 5 นัดหลังสุดเนี่ยทั้งคู่เนี่ยหนักไปทางแพ้นะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับลาซิโอนั้นแพ้อยู่ 40% ส่วนเวนิสนั้นแพ้อยู่ที่ 60% นะครับ ส่วนเรื่องของการยิงประตูและเสียประตู 5 นัดหลังสุดลาซิโอยิงได้ 8 ประตูเสีย 7 ประตูโดยยิงได้เฉลี่ยนัดละ 1.6 ประตูต่อเกมเกมรับเสียเฉลี่ยนัดละ 1.4 ประตูต่อเกมนะครับส่วน AC เวนิส 5 นัดหลังสุดยิงได้ 5 ประตูเสีย 11 ประตูยิงได้เฉลี่ยนัดละ 1.0 ประตูต่อเกมเกมรับเสียเฉลี่ยนัดละ 2.2 ประตูต่อเกมเมื่อมองตรงนี้นะครับทั้งคู่นั้นนะครับเรื่องเกมรุกนั้นก็พอยิงได้นะครับเป็นลาซิโอนั้นที่ยิงได้มากกว่านิดหน่อยนะครับส่วนเกมรับนะครับก็ต้องบอกว่า เกมรับนั้นค่อนข้างรั่วทั้งคู่โดยเฉพาะฝั่งทีมเยือนของ AC เวนิสนะครับเพราะเสียเฉลี่ยนัดละ 2.2 ประตูเลยทีเดียว ส่วนเรื่องของราคาแฮนดิแคปนั้นนะครับนะเปิดมานะครับในราคาเปิดให้ลาซิโอเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ 1.25 หรือลูกครบครึ่งนะครับส่วนปัจจุบันนั้นไหลไปที่ 1.5 หรือลูกครึ่งเรียบร้อยนะครับจ่ายน้ำให้กับลาซิโอเจ้าบ้านเนี่ยอยู่ที่ 0.95 และจ่ายน้ำให้กับ AC เวนิสนะครับทีมเยือนอยู่ที่ 0.98 ต่อไปครับนำไปเปรียบเทียบกับราคาพูกันดูบ้างนะครับราคาพูในปัจจุบันบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ 1.33 ปรับลดลงจาก 1.38 ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 5.50 ปรับเพิ่มขึ้นจาก 4.50 และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ 9.60 ปรับเพิ่มขึ้นจาก 7.50 ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าพู 1.33 ที่ปรับลดลงกับราคาแฮนดิแคปลูกครึ่งในปัจจุบันนั้นเป็นราคาพูที่ใกล้เคียงในหน้าบอลต่อที่จะสามารถชนะราคาไปได้นะครับ เพราะราคาพู ที่จะชนะราคาแฮนดิแคปนะครับลูกครึ่งนั้นอยู่ที่ 1.27 ถึง 1.29 นั่นเองนะครับ ส่วนนะครับ ราคาพูที่ปรับลดลง 1.33 เนี่ยเป็นราคาพูที่การันตีในหน้าบอลต่อลูกควบลูกครึ่งในราคาเปิดที่จะสามารถชนะราคา แฮนดิแคปไปได้นะครับ เหมือนเจ้านั้นเปิดราคาแฮนดิแคปขยับหนีนะครับ เจ้าให้ความสำคัญไปฝั่งลาซิโอนะครับ เพราะว่านะครับเวนิสเองนะครับเล่นนอกบ้านนั้นค่อนข้างแย่นะครับ จากที่เช็คฟอร์มมาแล้วก็เสียนะครับเกมรับนั้นเสียเฉลี่ยนัดละ 2.2 ประตูขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับ ส่วนลาซิโอนั้นก็ ถือว่ามีเสียอยู่นะครับ แต่เกมรุกนั้นถือว่ายังพอหวังผลได้นะครับ แล้ววันนี้เล่นในบ้านด้วย ผมมองว่านะครับลาซิโอน่าจะมี 2 ประตูมาฝากนะครับนะเพื่อจะได้กินราคาลูกครบลูกครึ่งในราคาเปิดก็ได้ หรือนะครับเวนิสเองนะครับอาจจะมีทะเลาะนะครับ อาจจะยิง 1 ประตูช่วยนะครับนะก็ผมมองว่าคู่นี้ ลาซิโอมี 2 ประตูแน่นอน ไม่ชนะ 2-0 ก็ 2-1 ตามราคาพูนะครับ ก็สำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับ เปิดสูงเต็มเวลามาที่ 2.75 นะครับ ก่อนที่จะไหลมา 3 ลูกนะครับ จ่ายน้ำฝั่งสูงอยู่ที่ 1.03 และจ่ายน้ำฝั่งต่ำอยู่ที่ 0.78 ก็รอราคาในการเข้าทำในครึ่งเวลาแรกที่ราคา 1 ลูกหรือ 0.75 ลงมา ถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ตามย้ำครึ่งหลังทันที ก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอให้สมาชิกผู้ติดตามทุกท่านโชคดีเช่นเคย สวัสดีครับ